ถ้าตรึงตลาดหลังจากนี้ move ตลาดเป็นยังไง และถ้าต่อ movement ตลาดจะเป็นยังไงคะ
โอเคครับ ถ้าตรึงผมคิดว่าบรรยากาศของตลาดเองมีโอกาสที่มันจะ relax ขึ้น ถ้าเราไปสังเกตดูก็จะพบว่าในอดีตเนี่ยใน cycle ต่างๆของการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกา เมื่อมันถึงจุดสูงสุดของ cycle ดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วเนี่ยแล้วเป็นการตรึงดอกเบี้ยเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาฟื้นตัว รวมทั้งตลาดหุ้นไทยด้วย เพราะฉะนั้นก็แปลว่าตอนนี้เราก็คาดหวังว่าถ้ามันมีการส่งสัญญาณของการตรึงดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยเราน่าจะเห็นภาพการฟื้นตัวของสินทรัพย์เสี่ยง ซึ่งเป็นภาพที่ดี แต่ทีนี้สมมุติว่าเอ๊ะถ้ามันไม่ตรึงหรือว่าพูดไม่ชัด หรือว่าอาจจะมีโอกาสขยับขึ้นไป 1 ครั้งเนี่ยมันเสียหายมากไหมก็ต้องบอกว่าจริงๆในภาพใหญ่ไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะ เพียงแต่ว่าบนภาพที่คนเองประมาณสัก 80% มองว่าน่าจะตรึงเนี่ยพอไปขยับขึ้นต่อสมมติอีกครั้งหนึ่งเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดก็คือการกลายเป็นความเสี่ยงที่คนมองว่ายิ่งดอกเบี้ยสูงขึ้นไปแล้วเนี่ยผลกระทบที่จะมีต่อผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนหรือว่าการชะลอตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยมันอาจจะเพิ่มสูงขึ้นแล้วมันจะไปเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดเศรษฐกิจถดถอยในช่วงของทางด้านครึ่งปีหลังได้ถ้าเป็นภาพแบบนั้นก็จะทำให้ตลาดระยะสั้นเองเนี่ยมีโอกาสที่จะตอบรับเชิงลบครับแล้วก็อาจจะมีแรงขายออกมาจนกว่าจะมีปัจจัยอื่นที่ไปเบรกอารมณ์ของตลาดให้ไปมองที่ประเด็นอื่นแทน